ทำงานให้สิ่งที่ไม่น่าได้ กลายเป็นของง่ายๆที่จะได้มา ต่อสู้ให้ของที่แสนแพง กลายเป็นของถูกแสนธรรมดา อดทนให้ของที่อยู่สูงเสียดฟ้า ต้องลงมาอยู่ใต้ฝ่าเท้าจนได้ สร้างความฝันที่ยิ่งใหญ่ จนทุกสิ่งดูไม่ไกล แต่คุณอยากได้มันก็มาอยู่ตรงหน้า เพียงแค่คุณเริ่มก้าว จุดหมายที่แสนไกลก็ใกล้เข้ามา ขอบคุณสำหรับคำคม ท่านอาจารย์จตุพลชมพูนิชนะคะ เราหยิบยกมาให้สำหรับใคร ที่ต้องการแรงบันดาลใจในการต่อสู้นะคะ คลิปแนะนำคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบพลังงานใต้เตียง ของคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่า ความสัมพันธ์ สุดยอดความลับ นะคะ ที่เขากำลังจะเปลี่ยน ถึงเวลาแล้ว ที่คุณจะได้เห็นสิ่งที่เขาปิดบังเรื่องราวที่เขาปิดบังสองคนอยู่นะคะ คุณอาจจะไม่รู้ว่า สิ่งที่เขาเลือกหรือว่าความสัมพันธ์ที่เขาเลือกกันเนี่ย มันกำลังจะมีปัญหาอะไร และมันมาถึงจุดเปลี่ยนแล้ว เรามาดูกัน สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์กับหัวข้อแนะนำที่ว่าความลับ สุดยอด กับความสัมพันธ์ที่มาถึงจุดเปลี่ยนของเขาสองคน เรามาดูพลังงานลัคนาราศีนะคะ รักสามเศร้าเราสองสามคน เรื่องราวใต้เตียงของเขาปัญหาความลับ ที่เขาปกปิดผู้คนอยู่ ลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะยูเรนัสชาตลมมิถุนตุกุมวอเตอร์ธนามีนกรกฎพิจิก ซัตเทิร์นก็เกิดวันเสาร์ธาตุไฟไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ริบ้าราศีตุลธาตุลมอควาเรียส ราศีกุมธาตุลม แคปริคอนราศีมังกรธาตุดินแล้วก็สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเราสองสามคนมี7 20 11 24 10 19 8 และก็23นะคะลัคนาราศีไม่มีไม่โดดเด่นไม่เป็นไรมาดูเรื่องราว ของคุณกับเขา เราสองสามคนนะคะ มาดูซิว่า เขา คนรักเก่านะแฟนเก่าความสัมพันธ์เก่าเขายังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่ามาดูซิ อะไรทำให้เขายังคิดถึงคุณอยู่ Knight of Swords ไม่ได้คิดถึงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะอยากจะพุ่งตัวเข้ามาหา อยากจะให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น อยากจะให้ ปัญหาทุกๆอย่างนะคะภาระความรับผิดชอบ มันหมดไปให้เร็วที่สุด และเขาจะได้ติดต่อมาหาคุณ นะคะมาพูดมาคุยกับคุณ เขารอช่วงเวลาโอกาสดีๆที่เขากับคุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะได้สานสัมพันธ์กันใหม่เขารู้ว่าคุณยังไม่มีใคร เขารู้ว่าคุณยังโสดอยู่และเขายังรู้ว่าคุณยังรักและคิดถึงเขาอยู่ พลังงานของคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าเขาเฝ้ามองแอบส่องดูคุณสิ่งที่เขาทำได้ นะก็คือต้องทำใจนั่นแหละต้องเคลียร์ตัวเอง ต้องสะสางปัญหาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเขานะตอนนี้เวลานี้ภาระที่เขาแบกรับอยู่เขาต้องการให้มีปาฏิหาริย์ บางสิ่งบางอย่างมาช่วยเหลือเขา ให้ตัวเขาเนี่ย ได้พ้น นะคะได้รอดนะหรือว่าแบบคือได้เป็นอิสระนะคะทำยังไงก็ได้เถอะ นะทำให้ตัวของเขาเนี่ยได้ไปเริ่มต้นใหม่กับคุณนะแล้วก็ได้พูดคุยคุณอยู่ไกลจากเขามาก หรือว่าพลังงานของเขาคือแบบ มันไม่สามารถจะพูดคุยหรือว่าติดต่อมาหาคุณได้ แต่ในใจของเขายังรัก แล้วก็ยังมีคุณอยู่เสมอ นะพลังงานของ Knight of Cup พลังงานของ Nine of Wands นะคะเตรียมที่จะพุ่งทะยานมาหาคุณ แต่สิ่งที่เขาต้องทำก็คือเคลียร์สะสางปัญหาเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาเองขอดู10คทาเนี่ยเขาติดปัญหาอะไร The Wheel of Fortune อาจจะเป็นช่วงระยะเวลา กงล้อแห่งโชคชะตาหรือว่าปัญหาบางสิ่งบางอย่าง นะคะ ที่เขาไม่มั่นใจเลย กับการที่เขาจะพุ่งมาหาคุณ ตัวของเขายังมีความรัก อิสระนะหวงแหนความโสดอยู่นะคะอยากมีความรัก นะอยากมีครอบครัว แต่ว่าไม่กล้าสละโสดนะหรือว่าไม่กล้าที่จะเคลียร์กับความสัมพันธ์ที่เป็นปัญหาอยู่ก็ได้5คาถานี้คืออะไรอะ พลังงานของคนที่น่าที่จะมี ความสัมพันธ์เก่าที่เป็นปัญหาอยู่แต่เขาไม่ได้รักหรือว่าไม่ได้ผูกพันอะไรแล้ว นะคะ เขารู้ว่าหัวใจของเขาเรียกร้องต้องการใคร แต่สิ่งที่เขาต้องทำก็คือสะสาง ชีวิตของเขานะอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ ในเรื่องของกฎหมาย ความรับผิดชอบต่างๆนะยอมที่จะเสียสละทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างไปเนี่ยมันก็จบแล้วนะคะแต่ไม่รู้ว่าเขาเนี่ย จะ เก็บความสัมพันธ์นี้ไว้ทำไม ในเมื่อมันไม่ได้มีความรักหรือว่าไม่ได้มีความผูกพันใดๆแล้วนะคะ คนคนนี้ อาจที่จะอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณแต่ยังไม่กล้าพอเรามาดูกัน ความลับสุดยอดกับความสัมพันธ์ที่มาถึงจุดเปลี่ยน คนที่คุณถามถึงนะคะ เขาอาจจะเป็นความรักเก่าความสัมพันธ์เก่าที่เขา พัวพัน กับ ความรักที่เขามีเขาอาจจะเคยแต่งงานหรือว่ามีครอบครัวแล้ว แต่เขายังไม่พร้อมกับการเริ่มต้นใหม่ หรือว่าเขายังมีความสัมพันธ์ที่มันแนบแน่น นะคะมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องมีความถูกต้องเข้ามาบังคับ ก็เลยทำให้คนคนนี้นะต้องเคลียร์ต้องสะสางตัวเขาเองเพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ มาดูความลับสุดยอด ความสัมพันธ์ที่กำลังมาถึงจุดเปลี่ยนของเขา เขาต้องทำยังไงเขาถึงจะได้เริ่มต้นใหม่กับคุณมาดูสิ สิ่งที่เขาจะต้องเคลียร์สิ่งที่เขาจะต้องทำนะคะ เขาต้องทำยังไง ความลับอะไรที่เขาปกปิดคุณ กับความสัมพันธ์ที่กำลังมาถึงจุดเปลี่ยน The High Priestess เขา ปกปิดความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นี้ก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าเขาอะมีตัวจริงอยู่แล้ว แล้วเขาก็ยังมีตัวสำรองนะคะ ปกปิดปิดบังอยู่ จริงๆแล้วคนที่เป็นตัวจริงเนี่ย ไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไร แต่ไอ้คนที่มาทีหลังเนี่ยตัวสำรองที่มาทีหลังเนี่ยกลับเป็นคนที่เขาหวงแหน กลับเป็นคนที่เขาผูกพันอยู่ นะคะ ซึ่งตัวจริง อาจจะไม่รู้หรือว่ารู้ก็ได้แต่คือปล่อย ให้เขามีความสัมพันธ์อื่นแสดงว่า เขานอกจากเขาจะมีคุณ และมีตัวจริงและยังมีตัวสำรองที่ปกปิดนะที่ผูกพันกันอยู่ที่แอบแซบกันอยู่ และ ตัวสำรองตรงนี้ อาจที่จะต้องการ อยากจะมาเป็นตัวจริง นะคะก็เลยไม่ยอมปล่อยเขา เนี่ย มันคือการที่แบบเหมือน ตัวสำรองคนที่สองเนี่ยต้องการวางแผน นะขึ้นมาเป็นตัวจริง นะขึ้นมาอยู่ตำแหน่งที่มัน ชัดเจน แล้วเขาก็เขี่ยออกไปไม่หลุดอะนะคะอารมณ์นี้เลยเหมือนเขาเขี่ยตัวสำรองคนนี้ออกไปไม่ได้ นะคะคือจริงๆแล้วคือเขาก็เหมือนกับว่า น่าที่จะไม่ได้มี อะไรที่มันลึกซึ้งกับตัวสำรองคนที่สองแล้วนะคะและคนที่หนึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรคนที่หนึ่งอาจจะมีการแบบเหมือนไม่ได้รักเขาแล้วหรือว่าปล่อยเขาไปก็ได้ และสิ่งที่เขาปกปิดคุณความลับสุดยอดคือเขาจะต้องตัดสินใจ เลือกใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่ง เป็นคนที่เขาไม่ยอมปล่อย นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องถูกต้องเป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องชัดเจน เป็นคนที่เขาจะต้องฝากชีวิต ฝากความสุขไว้กับคนคนนี้ มันเหมือนกับว่า เขาน่าที่จะมีตัวเลือก 2-3 ตัวเลือกในความสัมพันธ์เนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่มาทีหลังคนที่3เลยก็ได้ นะคะแล้วเขาคือต้องการที่จะ กำจัด นะความสัมพันธ์ที่1ที่มันถูกต้องและความสัมพันธ์ที่2ที่ผูกมัดเขาไว้ นะคะ เพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนี่คือมันเป็นปัญหามากๆเลยนะ แสดงว่า คนคนนี้ นะคะ เขาต้องการที่จะ กำจัดทั้งสองคนนี้ออกเพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ นี่คือความลับสุดยอด ที่คุณอาจจะไม่รู้ และ ความลับสุดยอดของเขาการเริ่มต้นใหม่ของเขา มันเป็นอะไรที่จะต้องแบกรับภาระนะคะ และต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง โดยที่เขาเหมือนกับ ต้องวางแผนไว้อย่างละเอียด ไม่ใช่เหมือนกับว่า คิดจะทำอะไรก็ทำ อารมณ์ที่เขาต้องการที่จะสร้างครอบครัวที่มีความสุขนะต้องการที่จะตัดปัญหาหรือว่าคุยหรือว่าเคลียร์นะกับคนเหล่านั้นหรือแม้กระทั่งกับคุณ เขาอยากจะให้คุณเนี่ยอยู่รอเขา เงียบๆนะคะแล้วถึงเวลาเขาถึงจะติดต่อมาหาคุณอารมณ์ที่แบบว่าคุณไม่ต้องทำอะไรนะ คุณไม่ต้องเหนื่อยนะ คนคนนี้จะทำเองจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเอง นะคะนี่คือสิ่งที่เขาคิด และความลับสุดยอดกับความสัมพันธ์ที่มาถึงจุดเปลี่ยน เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีเสน่ห์ นะคะมีคนเข้าหาเขาเยอะ และ สิ่งที่ทำให้เขารู้สึก เสียใจ หรือว่าทุกข์ทรมานใจเนี่ย น่าจะเป็นพฤติกรรมของเขาเอง การกระทำของเขาเองมากกว่า ที่สุดท้ายแล้ว เขาไม่สามารถที่จะ รักษาทุกๆคนทุกๆความสัมพันธ์ไว้ได้สุดท้ายเขาต้องเลือก และเขาจะต้องยอมสูญเสียคุณไปด้วย คุณเป็นเดอะสตาร์คุณเป็นเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่เขาต้องการ ที่จะใช้ชีวิตคู่ด้วย แต่สำหรับคนอื่นๆแล้ว เมื่อเขาพิจารณาดูแล้วเนี่ยแม้เขาจะหวงแหนไว้ แม้เขาอยากจะมีคนเหล่านั้นไว้ในชีวิตแต่ยังไงเขาคิดว่าคุณคงไม่ยอม นะคะ และความลับ สุดยอด กับความสัมพันธ์ที่มาถึงจุดเปลี่ยน เขาต้องยอมปล่อยทิ้งความสัมพันธ์ที่เขา เหมือนคิดว่าเขามีความสุขหรือว่าคนคนนั้น เป็นความสุขของเขา นะคะคือมันจะต้องเหมือนกับยอมปล่อยเพื่อที่จะยอมรักษา คนคนหนึ่งไว้อะคนที่ดีที่สุดอะ คนที่มีเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองความแซ่บความอร่อยความดีนะที่จะเหมือนกับเป็นครอบครัวให้กับเขาได้ นะเขาจะต้องตัดสินใจนะตัดจบ ยุติใครคนใดคนหนึ่ง ที่เขาอาจจะมอง เห็นถึงในเรื่องของความดีบางสิ่งบางอย่างนะคะ คือตัดคนที่เหมือนกับว่า ไม่มีคุณสมบัติ ครบ ออกไปจากชีวิตของเขา หรือว่าตัดคนที่เขารักน้อยที่สุด ตัดคนที่มีประโยชน์ต่อเขาน้อยที่สุดออกไปจากชีวิตโดยการที่เหมือนกับว่า ยอมนะคะยอมสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่าง ฉะนั้น ความลับสุดยอด กับความสัมพันธ์ที่มาถึงจุดเปลี่ยนเขาจะต้องนะคะ เหมือนกับหยิบยื่นความรู้สึกดีๆหรือว่าความรักความจริงใจ นะความบริสุทธิ์ใจให้กับ คนคนนั้น โดยที่เขาเหมือนกับว่าจะได้รับสิ่งดีๆสิ่งเหล่านั้นตอบแทนกลับมาหรือว่าใครที่ทำดีกับเขาทน นะอยู่กับเขาได้นาน นะคะเขาถึงจะ หวงแหนคนคนนั้นไว้นะก็แสดงว่าเขาจะไม่ทำอะไรเลย กับใครคนใดคนหนึ่งหาก คนสามคนหรือแม้กระทั่งนะตัวจริงตัวสำรองและคุณ ทนอยู่กับเขาได้ท้ายที่สุดแล้วเขาอาจจะไม่เหลืออะไรเลย เขาก็จะอยู่กับคนคนนั้น เขารอวันสิ้นสุดนะคะ รอวันสิ้นสุดในเรื่องของการจบหรือว่ายุติวิบากกรรมบางสิ่งบางอย่าง เขาเชื่อว่า ใครที่ไม่ใช่รักแท้ของเขา ใครที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเขา ใครที่ทนอยู่กับเขาไม่ได้ทนอยู่กับพฤติกรรม ความแย่ของเขาไม่ได้เนี่ยนะคะคนคนนั้นจะไปจากเขาและสิ่งนี้ จึงเป็นบททดสอบนะให้กับตัวจริงและตัวสำรองที่อยู่กับเขาณตอนนี้เวลานี้ความลับสุดยอด ของความสัมพันธ์ มันมีใครคนใดคนหนึ่งที่อาจจะทนอยู่กับเขาไม่ได้แล้ว ความรักตรงนี้ที่เขาพิสูจน์ ให้คนคนหนึ่งเปลี่ยนแปลง นะคะหรือว่าพบเจอกับความเจ็บปวด นะคะ แล้วก็บททดสอบที่เขาสร้างขึ้นมา และคนคนนั้นก็ทนอยู่ไม่ได้นะคะ มีใครบางคนที่ทนอยู่กับความสัมพันธ์รักสามเศร้า third party ไม่ได้ ท้ายที่สุดแล้ว คนคนนั้นก็ไปจากเขา นะยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ยอมสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างยอมเหมือนกับว่าไม่ยอมเจ็บปวดอยู่กับเขาอีกต่อไปและเขาได้รู้แล้ว ว่า คนคนนั้นไม่อยากจะอยู่กับเขาแล้วนะคะนี่คือบททดสอบที่เขา ทดสอบ คนสองคนหรือว่าความสัมพันธ์เหล่านี้ และ ความลับสุดยอดกับความสัมพันธ์ที่มาถึงจุดเปลี่ยน The Sun in Reverse ความสุข มันมีถึง การที่ เรียกว่ามีการยุติ นะคะหรือว่ามีการที่พิสูจน์อะไรบางสิ่งบางอย่าง มันไม่จีรังยั่งยืนคนเก่าๆความสัมพันธ์เก่าๆนะซึ่งเขา ได้เห็นแล้วว่าคนที่ไม่ได้ต้องการเขาคนที่ไม่ได้รักเขาจริงๆจะไม่อยู่กับเขาจะไม่ทนอยู่กับเขาแน่นอนและไปจากเขา นะคะ แล้วท้ายที่สุดแล้วเขาเหลือใครเนี่ยเหมือนกับว่าบททดสอบที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทดสอบ คน 2-3 คนในชีวิตของเขาเนี่ยแล้วชีวิตเขาเหลือใครมาดูซิความลับสุดยอด เขายังเหลือคนคนหนึ่งที่อยู่ไกลจากเขา คนที่อยู่ใกล้ตัวเขาเนี่ยไม่มีใครอยู่กับเขาอีกแล้วเพราะคนเหล่านั้นต้องการเป็นหนึ่งนะคะต้องการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันนะคะต้องการอยากได้อยากครอบครองเขาแล้วท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครทนอยู่ ไม่มีใครทนอยู่กับพฤติกรรมของเขาเขาใช้ความเจ้าชู้ของเขา เขาใช้นะพฤติกรรมที่ไม่น่ารักของเขาเนี่ยแหละพิสูจน์ความรักกับคนเหล่านั้นท้ายที่สุดแล้วอ่ะคนที่อยู่ใกล้ตัวเขาไม่มีใครอยู่เลย เหลือเพียงคนที่อยู่ไกลจากเขา ที่เขาจะเดินทางมาหา และนะกำลังที่จะพุ่งตัวเข้ามาหาคนคนนี้ กำลังสอดส่องดูว่าคนคนนี้จะเป็นหนึ่งในใจของเขาเพียงคนเดียว นะและเขาติดต่อมาหาคุณและเขาเชื่อว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่อยู่รอเขานะคะเป็นคนที่จะสร้างความสุขไปด้วยกันกับเขา นะและตอนนี้เขากำลังรอดูอยู่ว่า คุณ ถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ไกลจากเขาคุณเป็นคนที่ได้ครอบครองหัวใจเขา คุณเป็นคนที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงนะแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างกับความสัมพันธ์ตรงนี้ มาดูสิ The Star เนี่ยคุณเป็นคนคนเดียวที่จะทำให้ชีวิตของเขามีความสุข นะคะถ้าคุณยังอยู่รอตรงนี้อยู่ ณตอนนี้เวลานี้คุณอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ใดๆ คุณอาจจะไม่ได้มีในเรื่องของ ความรักที่เขาเคยมอบให้ แต่เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ นะคะ นี่คือความลับสุดยอด ที่เขาไม่ได้บอกกับใคร เขาได้ใช้วิธีนี้จัดการคนเหล่านั้น นะคะ กับความสัมพันธ์ที่แบบ คือไม่มีใครทนอยู่กับพฤติกรรมแย่ๆของเขา ความเจ้าชู้ นะ ความเอาแต่ใจตัวเองของเขานะคะ มีแต่คนที่อยากจะครอบครองเขา ท้ายที่สุดแล้วพอเหมือนกับว่าเขาทำพฤติกรรมแย่ ก็ไม่มีใครรับได้ และนะเหลือเพียงคนคนเดียว ที่เขาคิดว่ายังอยู่เพื่อเขายังอยู่รอเขาอยู่ นะ คนที่อยู่ไกลจากเขาเป็นคุณหรือเปล่ามาดูซิ เขาและคุณนะคะ จะได้เจอกันเมื่อไหร่ กับความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลออกไป เนี่ยเป็นพลังงานของเขาที่คิดว่า คุณเป็นคนเก่าๆในชีวิตของเขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ เขาจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อพิสูจน์นะคะ พฤติกรรมของคุณ ว่าคุณอ่ะ เป็นคนที่เขาต้องการจะให้กลับมาในชีวิตนะคะ เพื่อที่จะมาใช้ชีวิตเริ่มต้นใหม่ เป็นรักครั้งใหม่ของเขา นะ นี่คือความลับสุดยอดกับความสัมพันธ์ที่มาถึงจุดเปลี่ยน ฟังเพื่อไปนการนำถามเป็นแนวทางคุณเป็นคนนั้นใช่หรือไม่นะ สารภาพมากด subscribe ไลค์แชร์รับเอาพลังงานด้วย ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ